สวัสดีครับ ในยามที่โลกเผชิญกับความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสงครามหรือวิกฤตเศรษฐกิจ นักลงทุนมักจะมองหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หรือที่เรียกกันว่า Safe Haven เพื่อปกป้องความมั่นคงของตนเอง และเมื่อพูดถึงสินทรัพย์ปลอดภัย ชื่อแรกที่ทุกคนนึกถึงก็คือทองคำครับ ทองคำได้รับการยอมรับในฐานะหลุมหลบภัยมาอย่างยาวนาน ด้วยคุณสมบัติพิเศษหลายประการ ประการแรกคือทองคำมีมูลค่าในตัวเอง ซึ่งแตกต่างจากสกุลเงินทั่วไป ที่รัฐบาลสามารถพิมพ์เพิ่มได้ตลอดเวลา แต่ทองคำมีปริมาณจำกัดบนโลกทำให้มูลค่าของมันไม่ถูกลดทอนได้ง่าย ๆ นอกจากนี้ทองคำยังเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยง จากเงินเฟ้อที่ได้ผลเสมอมา และที่สำคัญคือมูลค่าของทองคำมักจะไม่ผันผวนไปในทิศทางเดียวกับสินทรัพย์อื่น ๆ อย่างหุ้นหรือพันธบัตรทำให้มันเป็นตัวช่วยกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนได้อย่างดีครับ ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์ให้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าในช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ทองคำมักจะมีมูลค่าสูงขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงสงครามเวียดนาม สงครามโซเวียตอัฟกานิสถาน เหตุการณ์เก้าทับสิบเอ็ด หรือวิกฤตการเงินปี สองพันแปด เราจะเห็นแนวโน้มเดียวกันคือนักลงทุนจะย้ายเงินทุนออกจากสินทรัพย์เสี่ยง และหันเข้ามาหาความมั่นคงของทองคำ แต่ในยุคดิจิตอลนี้เองก็ได้มีสินทรัพย์ชนิดใหม่ที่เกิดขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งทองคำดิจิตอล นั่นก็คือ Bitcoin ครับ โดยคุณสมบัติของการเป็นสินทรัพย์ที่กระจายศูนย์ ไม่ขึ้นกับรัฐบาลหรือสถาบันการเงินใด ๆ และมีจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญทำให้หลายคนเชื่อว่า Bitcoin อาจกลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแห่งโลกยุคใหม่ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามเรื่องราวของ Bitcoin ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนั้น ซับซ้อนกว่าที่คิดครับ แม้ในบางครั้ง Bitcoin จะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในช่วงแรกของเหตุการณ์ความขัดแย้ง แต่จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของมันก็คือ ความผันผวนที่สูงมาก ในขณะที่สินทรัพย์ปลอดภัยควรจะรักษาเสถียรภาพของมูลค่าไว้ได้ Bitcoin กลับมีราคาที่แกว่งตัวอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้นักลงทุนสถาบันรายใหญ่ ๆ ยังคงมองว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง และมักจะเทขายเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงวิกฤต ซึ่งตรงกันข้ามกับพฤติกรรมของสินทรัพย์ปลอดภัยโดยสิ้นเชิงครับ นอกจากนี้การที่กฎระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซียังคงไม่มีความชัดเจนในหลายประเทศ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เพิ่มความไม่แน่นอนและลดทอนความน่าเชื่อถือของบิตคอยน์ในฐานะหลุมหลบภัยครับ เมื่อเรามองดูประสิทธิภาพของสินทรัพย์ทั้งสองชนิดในความขัดแย้งล่าสุด ก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ในช่วงที่รัสเซียบุกยูเครนเต็มรูปแบบเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นตามที่คาดการณ์กันไว้ ในขณะที่ราคาบิตคอยน์กลับร่วงลงอย่างหนักในช่วงแรก ก่อนจะดีดตัวกลับขึ้นมาจากการที่ผู้คนในพื้นที่ขัดแย้ง หันมาใช้คริปโตเพื่อโอนย้ายเงินทุน เช่นเดียวกันกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสที่เริ่มต้นในปี สองพันยี่
ยี่สิบสาม ราคาทองคำพุ่งทะยานขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่ ในขณะที่บิตคอยน์กลับมีปฏิกิริยาในเชิงลบในช่วงแรก ก่อนจะค่อยๆ ฟื้นตัวและเติบโตด้วยปัจจัยอื่น ๆ เช่น ความคาดหวังเรื่องการอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin ไม่ได้ผูกติดกับความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยโดยตรงเหมือนกับทองคำครับ ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมองในมุมของนักลงทุนสถาบันและธนาคารกลางต่างๆ เราจะพบว่าทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอันดับหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจอย่างไม่มีข้อกังวล ธนาคารกลางทั่วโลกยังคงเดินหน้าสะสมทองคำเข้าเป็นทุนสำรอง อย่างต่อเนื่องในขณะที่บิตคอยน์แม้จะเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้น ผ่านผลิตภัณฑ์อย่าง Bitcoin อี ที เอฟ แต่สถาบันส่วนใหญ่ก็ยังมองว่ามันเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงเช่นกัน ดังนั้นบทสรุปในปัจจุบันก็คือ ทองคำยังคงสถานะการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ผ่านการพิสูจน์ของกาลเวลา ส่วนบิตคอยน์นั้นเป็นสินทรัพย์เกิดใหม่ที่น่าจับตามอง แต่ยังต้องใช้เวลาอีกมากในการพิสูจน์ตัวเองในบทบาทนี้ครับ